คนนี้มันลูกของเอ็ดดี้ฮาวชัดๆเลยนะครับโอ้โหไม่มีปัญหาอะไรครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลเปิดตัวแอนโทนีกอร์ดอนเรียบร้อยแล้วครับค่าตัวเบ็ดเสร็จอยู่ที่40ล้านปอนด์ add-on อีก5ล้านปอนด์นะครับเราต้องบอกว่าแอนโทนีกอร์ดอนคนนี้ครับเป็นเป้าหมายที่เอ็ดดี้ฮาวชื่นชอบและให้ความสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วแหละและทีมแบบเชลซีเองก็อยากจะได้เหมือนกันครับแต่ตอนนั้นเอเวอร์ตันต้องบอกว่าไม่อยากจะปล่อยให้กอร์ดอนย้ายทีมนะครับ ยังไงก็ตามครับนิวคาสเซิลหันกลับมาให้ความสนใจกอร์ดอนอีกครั้งหนึ่งในตลาดซื้อขายรอบนี้และนักเตะเนี่ยก็ต้องการย้ายออกจากถิ่นกูดิสันปาร์คด้วยนะครับแล้วสุดท้ายครับเอเวอร์ตันก็ตกลงปลงใจปล่อยกอร์ดอนให้ย้ายไปอยู่นิวคาสเซิลนะครับด้วยการตอบรับข้อเสนอ40ล้านปอนด์และยังมี add-on พ่วงมาอีก5ล้านปอนด์นะมาฟังสิ่งที่กอร์ดอนได้ให้สัมภาษณ์หลังจากเปิดตัวหน่อยเขาบอกว่าสวัสดีครับนับตั้งแต่ผมรู้เรื่องความสนใจผมก็เชื่อมาตลอดว่านิวคาสเซิลเหมาะกับผม ผมคิดว่าแฟนบอลและเมืองเข้ากับตัวผมนะแนวทางที่ทีมเล่นภายใต้การคุมทีมของกุนซือเวลานี้ก็เข้ากับผมมากๆเลยและดูว่าสโมสรก็ดูเหมือนกำลังเดินไปถูกทาง ผมรู้สึกว่าเป็นก้าวที่ใหญ่มากๆสำหรับผมคนยังไม่เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้างผมคิดว่าภายใต้เจ้านายคนใหม่แล้วแนวทางที่ทีมกำลังก้าวไปผมสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมมากแน่ๆเชื่อผมเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่แอนโทนีกอร์ดอนครับได้ฝากถึงนิวคาสเซิลนะครับเราต้องบอกว่ากอร์ดอนเนี่ยเคยใช้เวลาอยู่กับอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลครับก่อนข้ามฟากไปขัดเกลาฝีเท้ากับเอเวอร์ตันคู่ปรับร่วมเมืองตั้งแต่อายุ11ขวบนะครับกอร์ดอนเนี่ยได้รับโอกาสประเดิมสนามครั้งแรกให้กับเอเวอร์ตันครับในศึกยูโรปาลีกที่เจอกับลิมาซอนครับเมื่อปี 2017 จากนั้นก็ได้ประเดิมสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครั้งแรกตอนที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับต้นปี 2020 นะครับแต่ไม่พอครับกอร์ดอนคนนี้เนี่ยยังโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเปรสตันครับในครึ่งหลังของฤดูกาล 2020-2021 ก่อนกลับมาอยู่ในชุดใหญ่ของท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับตามด้วยผลงานยิงไป7ประตูจากการลงเล่น78เกมนะครับ กอร์ดอนครับอาจจะมีโอกาสประเดิมสนามให้กับนิวคาสเซิลเลยเป็นครั้งแรกเมื่อถึงเกมเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันที่4กุมภาพันธ์นี้ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะได้ลงหรือเปล่านะครับโอ้โห ถือว่าตอนนี้ปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยเปิดตัวด้วยสำหรับแอนโทนีกอร์ดอนกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับลูกชายของเอ็ดดี้ฮาวคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไม่ใช่ลูกชายจริงๆนะผมหยอกนะครับผมหน้าคล้ายๆกันนะขอบคุณครับ